สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับ สำนักงานคณะกรรมการสกสคเสนอรายการ 360 องศากับการดูแลชีวิตครู เสริมรากฐานสร้างความเข้าใจ ดังปณิธานที่ตั้งไว้ชีวิตครูไทยเราดูแล
จากมอตโต้ของเราเนี่ยว่าชีวิตครูเราดูแลนะครับ คณะกรรมการชุดที่ผ่านมาก็พยายามจะดูแลเพื่อนครูให้มีความมั่นคงมากที่สุดอาทิเช่น เราทำให้ มีสมาชิกชบคเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทำให้สมาชิกทุกท่านมีความมั่นคงในชีวิต สามารถเข้าหาแหล่งทุนได้ง่ายดอกเบี้ยต่ำคุณครูของอาชีวะเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับสวัสดิการของชบคเป็นยังไงบ้างชปสเป็นยังไงบ้างอันนี้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นหลังจากที่ผมมาอยู่ก็มีการจัดประชุมอยู่ทุกภาค ให้เขามีส่วนร่วมในการเข้ามารับรู้รับทราบนะครับ
พัฒนาข้อมูลควบคู่งานวิจัยเพิ่มศักยภาพครูไทยต้องใส่ใจเทคโนโลยี
ระบบไอทีของสำนักงานใหญ่กับสำนักงานจังหวัดยังไม่ทันสมัย อยากฝากถึงทางบอร์ดชุดใหม่อยากให้พัฒนาเรื่องข้อมูลเรื่องระบบ สารสนเทศอยากให้เพิ่มเรื่องการวิจัยเชิงพัฒนาเนื่องจากว่าทางสอสหรือสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยจะเน้นเรื่องไอทีเรื่องเครื่องมือเรื่องการผลิตคนเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน ดังนั้นถ้าสกสคสามารถที่จะเติมเต็มในส่วนที่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องมือใหม่เครื่องมือเครื่องจักรใหม่ที่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าโดเนทหรือบริจาคหรือมอบให้ได้เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนเติมเต็มแล้วก็จะส่งถึงสมาชิกและก็บุตรของสมาชิกครับ
ดูแลกันตลอดไป พร้อมรับใช้เคียงข้างครู
ผมเชื่อว่าผู้ที่ได้รับการ เลือกตั้งมา คงเป็นคนที่มีจิตอาสาอยู่แล้วทุกคน ต้องเป็นนักบริการเพราะสกสค เป็นหน่วยงานที่ให้บริการด้านสวัสดิการด้านสวัสดิภาพดังนั้นเราต้องไม่ใช่ นายครู แต่เราเป็นผู้ให้บริการกับเพื่อนครูแล้วก็ให้ความสะดวกกับสมาชิก เท่านั้นแหละครับแล้วก็องค์กรของเราก็จะไปได้แล้วก็จะก้าวหน้าขึ้นครับ
สำนักงานคณะกรรมการสกสค ชีวิตครูเราดูแล